Somcheng สวัสดีทุกคนค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะพาทุกคนออกไปเที่ยวค่ะ สิ่งแรกที่เราขับรถมาเจอก็นี่เลยค่ะสวนทิวลิปที่กว้างและก็ใหญ่มากค่ะทุกคนสวยมากค่ะ ดอกทิวลิปสีสันหลากหลายเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญทุกคนคนเยอะมากเลยค่ะ มาพร้อมกับดอกทิวลิปสวยๆเยอะแยะหลากหลายสีเลยค่ะ นี่แค่เรียกน้ำย่อยนะคะ ของจริงอยู่ข้างในค่ะ แต่เราจะนำรถไปจอดค่ะทุกคน พร้อมหรือยังคะ ทีนี้ลุยกันเลยค่ะ นี่ก็คือสวนทิวลิปที่ Holland นั่นเองนะคะ เป็นสวนที่ใหญ่และกว้างมากค่ะทุกคน ทีนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอกทิวลิปค่ะ คนเยอะมาก แล้วก็สวยมากด้วยทุกคนดูนี่ สวยมากเลยค่ะ คนเยอะจริงๆ พอเดินเข้าไปข้างในก็นี่เลยค่ะทุกคน ความสวยงามของดอกไม้ทำให้เราตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นครั้งที่หนึ่งก็คือสีสันของดอกไม้และก็ความหลากหลายของสีดอกไม้นั่นเองค่ะ ส่วนตื่นเต้นครั้งที่สองทุกคน คนมาทำอะไรที่นี่เยอะมากเลยค่ะ คือไปถามแฟนค่ะ หันกลับไปถามแฟนคนเขามาทำอะไรกันเยอะแยะเลยเนี่ย แฟนก็ตอบว่าเขาก็มาทำเหมือนกับเธอนั่นแหละค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศ Holland นะจ๊ะ ส่วนชื่อของสถานที่เดี๋ยว Somcheng จะแปะไว้ให้นะคะ ชื่อเขาเรียกยากมากค่ะทุกคน เกรงว่าเอ่ยชื่อผิดชีวิตจะเปลี่ยนนะคะ <laughs> ทีนี้เราก็ไปชมความสวยงามของดอกทิวลิปพร้อมเสียงดนตรีเบาๆไปด้วยกันเลยค่ะ บอกได้เลยว่าฟินเวอร์ ดอกไม้เยอะแยะหลากหลายสีเลยค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าถ้าหลงเข้าไปข้างในแล้วแทบไม่อยากจะออกมาเลยค่ะ ไม่อยากกลับบ้านเลยเด้อค่อยอยากอยู่ข้างในนั้น แต่ถ้าถึงเวลาก็ต้องกลับค่ะทุกคนดูสิคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ หลงไหลไปเลยทีเดียว พอเราเดินเข้าไปข้างในค่ะทุกคนเราไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อนค่ะ เพราะว่าดอกไม้เยอะมากค่ะทุกคนตื่นเต้นมากเลยค่ะ ทริปนี้เราน่าจะได้สัก สาม อี พี ค่ะทุกคน แต่ก็จะทำสลับกันไปกับคลิปอื่นนะคะ กลัวเพื่อนๆจะเบื่อค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ดอกไม้ดูยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ หลากหลายสีหลากหลายชนิด ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปชมดอกไม้กันต่อเลย ทุกคนคิดดูนะคะว่าถ้าเดินเข้ามาแล้วเจอดอกไม้ที่สวยงามขนาดนี้ แล้วก็หลากหลายสีนะคะ ทุกคนจะทำยังไง แน่นอนจ้าว่าทุกคนต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ส้มโชคดีนะคะทุกคนวันที่ไปอากาศดีมากค่ะ ไม่ร้อนไม่เย็นมากจนเกินไป แต่ก็ยังพอมีลมอยู่นะคะ อากาศอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะกำลังดีเลยทีเดียว ทริปนี้เราก็ได้เก็บภาพและบรรยากาศวิดีโอสวยๆ มาฝากเพื่อนๆได้ชมไปด้วยกันนะคะ ยังไงส้มจะค่อยๆทยอยลงค่ะ สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ เราไปต่อกัน อี พี หน้านะคะ บอกได้เลยค่ะว่าถ้าใครยังไม่เคยไปที่นี่อย่าพลาดเด้อบอกได้เลยว่าสวยงามมากจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ